Ora Good Cat ครับ EV นำเข้าจากจีน แล้ววันที่ 29 ตุลาคมนี้จะได้รู้ราคากันนะครับ 3 รุ่นย่อย 400 Tech 400 Pro แล้วก็ 500 Ultra คันที่อยู่ข้างหลังผมนี่นะครับ แล้วก็คันนี้ครับ ได้รับยอดจองมากที่สุดนะครับ คือรุ่นย่อย 500 Ultra เนี่ยได้รับยอดจองสิทธิ์ซื้อมากที่สุดอยู่แล้ว หลังจากการเปิดให้จองสิทธิ์วันที่ 14 ตุลาคมนะครับ แล้วก็สีนี้เลยครับ สีเบจหลังคาน้ำตาล ได้รับการจองสิทธิ์ซื้อมากที่สุดนะครับ พาคุณผู้ชมมาดูรอบๆรถกันหน่อยนะครับ เป็นรถสไตล์แฮชแบ็กทรงคลาสสิกเลยนะครับ ไฟกลมๆแบบนี้ก็นึกถึง Porsche ได้นะฮะ ไฟ Daytime Running Light กลมๆ ไฟใหญ่เป็น projector lens นะครับ ไฟเลี้ยวก็อยู่กลมๆนี้เหมือนกันนะครับ รอบๆเป็นวงนี้ ตัวรุ่นท็อปเนี่ยนะครับจะมากับล้ออลอยขอบ 18 นิ้ว ซีรีส์ยางเนี่ย 215 50 R18 รุ่นท็อปนะครับ 500 Ultra กับรุ่นกลาง 400 Pro จะเป็นขอบ 18 แบบนี้ พามาดูช่องชาร์จครับนี่ ถ้าเป็นแบบ AC นะครับ กระแสสลับเป็น AC Type 2 แบบนี้ แต่ถ้าเป็นแบบ DC Quick Charge ก็เป็น CCS Combo แบบนี้ครับ ก็เป็นช่องชาร์จที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนขับนะครับ On board charger เนี่ย 6.6 กิโลวัตต์ ถ้าชาร์จเนี่ยใช้เวลาก็ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคแบตเตอรี่ ตัวท็อปเนี่ย สเปคแบตเตอรี่ก็คือ 63 กิโลวัตต์อาวแต่ตัวเริ่มต้น 400 Pro แล้วก็ 400 Tech เนี่ย แบตเตอรี่ 47 กิโลวัตต์อาวนะครับ พามาดูด้านหลังครับ คือตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าพอเป็นแฮชแบ็กเนี่ยสั้นกว่า Honda City นะครับ ให้เห็นภาพชัดๆ เทียบกับ Honda City แล้วกัน แต่ระยะฐานล้อมีมากกว่า แล้วก็ความกว้างกว้างกว่านะนี่เปิดแฮชแบ็กแบบนี้เลยนะครับนี่พื้นที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวางใช้ได้เลยทีเดียวครับ นี่ครับ และกุญแจทรงเรียบๆแบบนี้กับรถ EV นะครับ ก็พัฒนาบน Lemon E Platform มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนชุดแพ็คแบตเตอรี่เนี่ยเรียงรายอยู่บนแพลตฟอร์มนะครับ หรือว่าพื้นห้องโดยสาร ground clearance ก็ 145 มิลลิเมตรนะครับ ก็เทียบเคียงได้กับรถ compact car ญี่ปุ่นทั่วไปมานี่ครับ มาดูภายในกันหน่อย และอย่างที่บอกครับ สีนี้ได้รับความนิยมสูงสุด ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าสีภายในโดดเด่นแตกต่างเลยนะครับ เบาะสีเบจแดชบอร์ดสีน้ำตาลเป็นหนังแบบนี้ ปุ่มต่างๆ ก็ดูคลาสสิกครับ นี่ปุ่มปรับแอร์ตรงนี้นี่คล้ายๆมินิเลยนะส่วนเกียร์ไฟฟ้านะครับ เป็นหมุนเอา RND คันนี้เนี่ยไม่มีเกียร์ P นะครับ เวลาคุณผู้ชม สตาร์ทเครื่องนะครับขึ้นมานั่งเลยครับเหยียบเบรกนะครับระบบเขาก็จะขึ้นว่า ready แล้วครับหมุนปุ่มไปที่เกียร์ D แล้วก็ออกรถได้เลยครับแต่ถ้ามีติดเบรกมืออยู่ก็ปลดเบรกมือซะนะครับแต่ตอนจอดเนี่ยต้องมีปุ่มดับระบบนะจะบอกดับเครื่องไม่ได้มันไม่มีเครื่องยนต์นะฮะปุ่มดับมอเตอร์ไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านะครับพอจอดเนี่ยเหยียบเบรกเกียร์จะอยู่ที่ D ก็ได้หรือจะอยู่ที่ N แล้วมือก็ต้องมากดปุ่มปิดตรงนี้ครับถึงจะสมบูรณ์นะฮะแล้วก็เนี่ยกุญแจหน้าตาน่ารักแบบนี้นะครับการตกแต่งดูเรียบหรูสะอาดตาพวงมาลัย two-tone เหมือนกันนะฮะมีสัญลักษณ์อัศเจรีนะครับสัญลักษณ์ประจำของ ORA เขาก็เป็นเครื่องหมายตกใจคันนี้ก็มีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับเปิดไฟฟ้าหมดเลยนะครับทั้งการเปิดกระจกแล้วก็การเปิดเฉดนะฮะใช้เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยไม่ต้องใช้มือดึงมาปิดนะครับแต่ว่ากระจกเนี่ยมันเปิดได้ไม่เต็มนะเปิดได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเบาะนั่งก็กว้างขวางสบายดีนะครับด้านหน้ามี USB ให้ 2 จุดอ๋อลืมบอกไปครับ ที่ชาร์จ Wireless Charging นะครับมีทั้งในรุ่นท็อป 500 Ultra แล้วก็ตัวรุ่นกลาง 400 Pro นะครับเป็น Wireless Charging วางอยู่ตรงนี้เลย นะฮะแต่เวลาจะใช้นี่ต้องไปกดปุ่มเปิดนะฮะเขาต้องไปกดปุ่มเปิดเขาที่หน้าจอสัมผัสตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ครับภายใน มีพื้นที่ legroom เหลือประมาณนี้ headroom เหลือประมาณนี้ นะครับนั่งก็สะดวกสบายดีทีเดียวครับ ตัวท็อปแบบนี้มีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วย นะฮะแม้แต่เบาะนี่ดูไปดูมาก็กลัวจะเลอะจริงๆคุณผู้ชม นะใช้ไปใช้มาเนี่ยจะดำๆหมองๆแน่นอนนะฮะก็ต้องเตรียมน้ำยาขัดกันเอาไว้เลย ด้านหลังนี่มี USB ด้วยนะครับ1จุด แล้วก็เบาะพับได้ครับเพิ่มความอเนกประสงค์เดี๋ยวจะพับให้ดูฮะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็พับได้ครับ เป็นแบบ 60-40 เชื่อมต่อพื้นที่ กับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะฮะ เพิ่มความอเนกประสงค์ดีทีเดียวครับ ครับพอมาลองขับนี่ลดลงมาเป็นรุ่น 400 Pro นะชัดเจนว่า 400 500 เนี่ยการตกแต่งภายในอย่างเมื่อสักครู่สีทูโทนสวยงามนะครับถ้าเป็นรุ่น 400 Pro เนี่ยก็จะไม่มีนะครับจะเป็นโทนสีดำหมดเลยแต่เบาะยังเป็นเบาะหนังอยู่นะครับก็เบาะหนังสังเคราะห์ครับ ก็จับสัมผัสก็ดูดีทีเดียวครับตรงแดชบอร์ดนี้ออกแนวคล้ายๆ Alcantara ด้วยซ้ำนะฮะเป็นหนังกลับ รวมๆก็ดูคมเข้มสวยงามดีอุปกรณ์ที่ต่างไปจากรุ่น 500 Pro นะนอกเหนือจากการตกแต่งก็อย่างเบาะนวด นะครับแล้วก็ Memory Seat นะมี Memory Seat นี่ก็ดีหน่อยถ้าขับกันหลายคนนะหรือขับกัน2คนเมมตำแหน่งนั่งไว้นะครับเขาก็จะจดจำไว้ทั้งตำแหน่งนั่งนะครับเบาะนั่งแล้วก็ตัวกระจกมองข้างด้วยระยะมองระยะนั่งระยะการขับขี่นะครับก็สบายเลยถ้าเป็นรุ่นท็อปแต่ตัวนี้ไม่มีนะฮะเบาะยังเป็นการปรับด้วยไฟฟ้าอยู่ แต่ไม่มี Memory Seat แค่นั้นเอง ส่วนตำแหน่งของพวงมาลัยเนี่ยทุกรุ่นนะครับไม่ได้เป็นการปรับด้วยไฟฟ้าเหมือนรถยุโรปราคาแพงก็เป็นการปรับด้วย manual แหละ แล้วก็ปรับได้แค่ขึ้นลงนะฮะหมายถึงว่าสูงต่ำดึงเข้าหาตัวดึงออกจากตัวไม่ได้ แต่ถ้านั่งรวมๆผมว่าก็ยังดูดีดูโอเคนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะรถมันใหญ่อะคุณผู้ชมนะมีพื้นที่ภายในกว้างขวางสะดวกสบายเนี่ยฉะนั้นการวางตำแหน่งนั่งวางเบาะต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ ทัศนวิสัยด้านหน้าก็โปร่งโล่งกว้างขวาง ด้านหลังนะครับ มองผ่านกระจกมองหลัง ก็เบาะก็ไม่ได้บังสายตานะครับ กับการเป็นตัวถังแฮชแบ็กแล้วก็ด้านหลังเนี่ยประตูที่5เนี่ยแหมเปิดได้กว้างสุดๆเลยนะครับ ให้ทั้งความอเนกประสงค์ แล้วก็เรื่องของ vision ด้านหลังเนี่ยไม่ได้ลดทอนหรือหายลงไปนะครับ รวมๆเป็นรถที่ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีตำแหน่งนั่งดี แม้พวงมาลัยจะปรับได้แค่ขึ้นลงนะครับ ปรับเข้าหาตัวหรือว่าดันออกจากตัวไม่ได้ ส่วนรุ่น 400 Pro ที่ Great Wall เคลมว่าชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง รถวิ่งได้ระยะทางประมาณ 400 กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นการวัดแบบมาตรฐานเก่า NEDC นะครับ เก่าต้องบอกว่าเก่าของยุโรปนะฮะ ยุโรปเนี่ยเขาเปลี่ยนจาก NEDC เป็น WLTP เรียบร้อยแล้ว และถ้าเป็นระยะทางที่วิ่งได้ในโหมด WLTP เนี่ยโชว์ไว้เท่าไหร่เนี่ยมันจะใกล้เคียงกว่าโหมด NEDC นะครับ แต่เอาละครับการที่ Great Wall ยังอ้างอิงในโหมด NEDC อยู่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปรอดูระยะทางที่วิ่งได้จริง ๆ ของเจ้าของหรือคนที่ซื้อใช้ไปแล้วนะครับ แล้วตัว 400 Pro หรือว่า 400 Tech เนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่ขนาด 47.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ส่วนตัว 500 Ultra ตัวท็อปเนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่ 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง แล้วก็ตัวธาตุในแบตเตอรี่นี่ก็ต่างกันไป ของเราเนี่ยนะครับ ตัว 400 เนี่ยเขาใช้เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟต ส่วนตัวที่เป็น 500 เนี่ยเขาใช้ตัวลิเธียมแมงกานีสนะครับ ก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไป คือถ้าเป็นฟอสเฟตเนี่ย life cycle การใช้งานของเขาจะได้นานหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแมงกานีสเนี่ย เขาจะมีความสามารถในเรื่องของการเก็บประจุที่ดี ฉะนั้นขนาดเท่ากันตัวที่เป็นลิเธียมแมงกานีสเนี่ยจะจุไฟได้มากกว่าก็ขับได้ไกลกว่า ก็ต้องเลือกเอานะครับว่าแต่ละธาตุแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเด่นต่างกันไป ฉะนั้นจะสังเกตนะครับถ้ารถมีพื้นที่หน่อยขนาดใหญ่หน่อยเป็น SUV หรืออย่าง Ora Good Cat คันนี้ก็ไม่ได้เล็กมาก ก็ใช้เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตก็ได้ แล้วก็ความจุขนาด 47 กิโลวัตต์นี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ วิ่งได้ 400 กิโลเมตร ส่วนตัวท็อปนะครับเคลมไว้เลย 500 กิโลเมตร อันนั้น 63 กิโลวัตต์ชั่วโมง การชาร์จนะครับตัว on board charger ถ้าชาร์จกระแสสลับ AC เนี่ยครับก็อยู่ที่ 6.6 กิโลวัตต์นะฮะฉะนั้นการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งกับแบตเตอรี่เนี่ยครับ 47 กิโลวัตต์อาวเนี่ย 8 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ไม่รวม DC หรือว่า Quick Charge ที่เป็นแบบ CCS Combo 2 เนี่ยนะฮะอันนั้นยิงมาได้ตรงๆเลย 60 กิโลวัตต์ ก็ชาร์จได้เร็วมากขึ้นนะครับ ไม่ถึงชั่วโมงก็เต็มแล้ว แล้วข้อดีของการเป็น EV แล้วมีชุดแพ็คแบตเตอรี่ เรียงรายนะครับวางอยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยอันนี้ช่วยเรื่องสมรรถนะการทรงตัวที่ดีเยี่ยมเลยเรื่องจุดศูนย์ถ่วงต่ำสร้างสมดุลให้กับรถนะครับเนี่ยขับความเร็วสูงวิ่งทางไกลนนทบุรีไปราชบุรีนะครับความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ช่วงล่างการทรงตัวโครงสร้างเนี่ยนะครับรู้สึกว่านิ่งหนึบมากๆนะครับบางทีอาจจะรู้สึกหนึบจนกระด้างไปด้วยซ้ำนะครับบางทีก็เป็นเรื่องของล้อเรื่องของการ setting ช่วงล่างต่างๆช่วงล่างหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นคานแบบ torsion beam ส่วนอัตราเร่งนี่ไม่ต้องสืบเลยครับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้านะครับมอเตอร์ตัวเดียวให้กำลัง 143 แรงม้าแรงบิด 210 นิวตันเมตรโอ้เหยียบพุ่งเหยียบสบายอัตราเร่งเนี่ยเขาไม่ได้วัดเป็น0ถึง100นะครับเขาวัดเป็น0ถึง50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้แค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นเองแล้วก็โหมดการขับขี่ครับเลือกได้ครับไม่ว่าจะเป็น Eco Normal Auto แล้วก็ Sport นะครับถ้าเป็น Sport นี่กดเลือกเอาเลยนะครับอยู่ตรงหัวเข่าด้านขวานะครับ นะฮะ ก็เรี่ยวแรงมาทันอกทันใจนะครับเรียกว่ากระชากหลังติดเบาะเลยทีเดียวจริงๆเอาแค่โหมดมาตรฐานหรือโหมด normal เนี่ยก็ถือว่าแรงใช้ได้แล้วนะครับตามสไตล์รถ EV แต่ถ้าอยากได้แบบรุนแรงเร้าใจกระทันหันนี่มอเตอร์มาเต็มเลยครับต้องไปที่โหมดสปอร์ตเท่านั้นแต่การเลือกโหมดการขับขี่แล้วก็ระดับความแรงเนี่ยนะครับต้องแยกกันกับการตอบสนองของพวงมาลัยนะครับคุณต้องไปเลือกโหมดข้างนอกอีกทีครับว่าจะเอาพวงมาลัยแบบเบาแบบมาตรฐานหรือเอาแบบสปอร์ตนะฮะแล้วก็ไม่รวมการเลือกการหน่วงของระบบเบรกนะครับที่เวลาเราถอนคันเร่งแล้วเบรกมันจะหน่วงแบบนี้ครับก็เลือกได้3ระดับอีกครับต่ำมาตรฐานแล้วก็สูงนะฮะหน่วงมากหน่วงน้อยคือจะบอกว่า3แบบเนี่ยเลือกได้คนละที่ต้องไปปรับกันคนละจุดนะฮะอย่างโหมดการขับขี่อย่างที่บอกเอาแบบสปอร์ตเอาแบบ normal ต้องมาปรับตรงนี้นะครับทางด้านขวาตรงใกล้ๆเข่าขวานี่ส่วนการเลือกของ น้ำหนักพวงมาลัยการควบคุม นะต้องมากดที่หน้าจอตรงนี้จะเอาแบบเบาแบบสบายหรือแบบสปอร์ตส่วนจะเป็นระบบเบรกนะฮะก็ต้องกดออกไปครับแล้วก็ไปดูตรงเรื่องของการชาร์จการตั้งค่าเนี่ยที่ผมกดอยู่นี่ครับ ก็เขาเรียกว่าระดับการกู้คืนพลังงานหรือว่าเบรก regenerative หรือเบรก recuperation เนี่ยนะครับก็เลือกได้อีกต่ำมาตรฐานสูงถ้าสูงนี่ก็หน่วงมากเลยเวลาเรายกเท้าออกจากแป้นคันเร่งนะอันนี้ก็ช่วยเบรกได้ดีเลยทีเดียวแต่ถ้าต่ำนี่แทบจะไม่รู้สึกถึงการหน่วงนะครับอันนี้ก็จะขับคล้ายๆรถ ICE ทั่วไปแล้วก็เรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารต้องถือว่าอยู่ในระดับพอใช้นะครับคือการเป็นรถ EV ไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยอันนี้เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีเข้ามาอยู่แล้วครับแต่ว่าเสียงการจราจรจากภายนอกหรือว่าเสียงยางบดพื้นถนนเนี่ยเวลาแอสฟัลต์ถนนไม่ดีหรือทางเป็นรอยต่อมากๆเนี่ยเสียงก็จะดังเข้ามาภายในห้องโดยสารมากหน่อยแล้วอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาทีเดียวสำหรับรถยุคใหม่ของจีนต้องบอกว่าของจีนนะฮะเพราะ MG นี่ก็ประสบความสำเร็จมากแล้วก็มีชื่อเสียงมากกับระบบนี้ครับเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยยุคนี้โอ้แม่นยำครับพูดภาษาไทยไปได้เลยนะฮะสั่งงานแค่บอกว่าสวัสดี Ora มีเหมือนโอเปอเรเตอร์มา ตอบรับเราแล้วนะฮะนี่พูดไปก็ตอบรับแล้ว เราจะสั่งเรื่องค่าพัดลม เรื่องอุณหภูมิแอร์นะครับให้แอร์เย็นลงนะฮะหรือพัดลมเบาขึ้นแรงขึ้นสั่งได้ เปิดหลังคาซันรูฟพวกนี้สั่งการได้หมด แล้วที่สำคัญคือเสียงที่พูดนะครับเสียงป้าที่พูดเนี่ยผมว่าเป็นเสียงป้าคนเดียวกันกับที่ใช้ใน MG ครับก็ซอฟต์แวร์เดียวกันครับง่ายๆเลยจากจีนเหมือนกันครับ แต่เรื่องของการสั่งงานผ่านหน้าจอสัมผัส คือถ้าเป็นแนวยาวทั้งแนวเนี่ยครับยาวประมาณ 17 นิ้วกว่าๆแต่เขาก็แบ่งเป็น 2 สัดส่วนนะครับ คือตัวจอทัชสกรีนตรงกลาง อันนี้ครับก็การตอบสนองอาจจะช่วงแรกๆอาจจะยังกดลำบากอยู่นะฮะอาจจะตอบสนองไม่แม่นยำเพียงพอนะครับ อันนี้ใช้เวลาปรับตัวอีกเล็กน้อยครับ ก็รอเปิดราคากันอีกทีวันที่ 29 ตุลาคมนี้นะ Ora Good Cat EV พลังงานไฟฟ้า 100%ที่ Great Wall นำมาเปิดตลาดไทยเป็นรุ่นแรกครับ